สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ มารีวิวนะครับ เป็นเรือบังคับวิทยุนะครับ ยี่ห้อของ HENG-LONG นะครับ เป็น เรือยอชต์นะครับ ระบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ อ่า เป็น ยู เอส บี Charger นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ พร้อมเล่นนะครับ นะเป็นรีโมท สองจุดสี่ รีโมทก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนพลัง สอง มอเตอร์นะครับ เป็นยี่ห้อ HENG-LONG นะครับ ความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เป็น แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ระยะเวลาการเล่นประมาณ สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ใช้ถ่านนะครับ สอง เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ หก ก้อน ที่รีโมทนะ ใช้ถ่าน หนึ่งจุดห้า เอ โอเค มา เดี๋ยวเรามา ดูที่ตัวเรือนะครับ จะบรรจุอยู่ในกล่องโฟมนะครับ แบบนี้ ข้างใน นี่ ในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ นี่เป็นตัวเรือยอชต์ลำใหญ่เลยนะครับ สองมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะใช้การเลี้ยวโดยการ สลับมอเตอร์ในการเลี้ยวนะครับ ตัวหางเสือตัวนี้ไว้ปรับกินซ้ายกินขวา นอกจากตัวเรือมันลำใหญ่นะครับ ถ้าเลี้ยวแบบ servo มันก็จะแบบไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ มีมาให้ แล้วก็ขาตั้งเรือนะครับ อันนี้จะเป็นเสาอากาศ ก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เพิ่มความไกล ก็น่าจะต้องติดกาวนะครับ ถ้าใส่เสาอากาศก็ต้องติดกาวด้วยนะฮะ ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับเป็นเรือเร็วนะ ไม่ใช่เรือเร็ว แต่ว่าเป็นเรือ ที่แบบเน้น วิ่งสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ มีใบพัดสำรองมาให้นะครับ สองใบ ตัวนี้เป็น stick control ก็ต้องเอามาใส่กับรีโมทนะครับ อันนี้จะเป็นคันเร่งเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ ตัวกล่อง control ก็อยู่ด้านในนะครับ ก็ต้องเสียบแบตเตอรี่ นะ อ่า ใส่ทับสายไฟลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็เสียบ ปั๊บ เปิดรีโมท โอเค แล้วก็ล็อกนะครับ อ่า เรือยอชต์นะครับพร้อมลงน้ำนะครับผม ตัวนี้มันเป็นเรือมีกำลังนะ เอาไปลากพวกอวนนะครับ เวลาจะลงข่ายดักปลาเนี่ยเอาไปลากข่ายได้นะครับ นี่ เร็วอยู่นะ ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย สวย เร็วอยู่นะครับ วิ่งผ่าคลื่นได้ดีเลยนิ่งด้วยเพราะลำมันใหญ่ ไม่กระโดดเหมือนพวกเอเรือสปีดแบบทรงสปอร์ตอ่ะ อันนี้ไปไกลไม่ได้นะไปไกลสัญญาณมันหลุดเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เสานะครับ แต่เรือวิ่งนิ่งเลย สระน้ำมีคลื่นนะ ก็ถ้าเราใส่เสาอ่ะก็ไปได้สุดสระ สระนี้ก็สามสี่ไร่ ไปได้สุดนะครับ นี่ไม่ได้ใส่เสาผมเลยไม่ได้ไปไกล ขับช้าๆก็สวยดีนะ เรือพวกนี้มัน ไม่เหมาะสมกับการวิ่งเร็วๆหรอกผมว่านะมัน เน้นความสวยงามมากกว่า ค่อยๆไปก็สวยนะ เร่งได้ตามมือ โอเคนะถูกใจไหมนะครับ สำหรับคนที่อยากมีเรือสะสมไว้เล่นชิวๆนะครับสระน้ำอ่างน้ำบ่อเลี้ยงปลานะครับ ตามไร่อะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเค นะครับสำหรับใครชื่นชอบเรือ HENG-LONG ตัวนี้นะครับ รหัสรุ่นนะครับสามแปดสามเจ็ดนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับผมโอเคครับ